Og der var lige dansk, jeg lige gå på den her med Louise.
ผัดเลยจ้าผัดเลยจ้า ผักเราเต็มจานเลย
Er det kun sovs her? Er der ikke mere sovs?
ใส่ผักจ้ะ โอ้ยผักเยอะมาก ผักเยอะเยอะ ใส่ผักแล้วปรุงเครื่องเลยโอ้โหนี่มันเกลือโอ้ยเกือบไปไหมล่ะเราก็นึกว่าน้ำตาล น้ำตาลนิดนึงจ้ะ ผงนัว ผงนัวผงนัว ข้าวยังไม่สุกนะเว้นจ้ะ แล้วก็
Det er jo blank, er det
ใส่น้ำลง
Og så kom ned og spis sammen med os lige på nu. Okay?
ซอสหอม นี่พี่เจมดูไว้ <laughs> พี่เจมดูไว้ลูก ซอสหอยนางรม นี่ เอาตามใจที่เราชอบนะ นี่ แค่นี้เลยจ้ะ ต้องเร่งเตา เสร็จแล้วผัดผักใส่ไก่นะไก่ผัดผักนะคะไม่ใส่หมูนะใส่ไก่ <laughs> เสร็จแล้วจ้ะปิดเตาได้เลย พร้อมเสิร์ฟจ้ะ เว้นแต่ลิดข้าวนะลูกนะ
ข้าวเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งมันเพิ่งดีดเมื่อกี้นี่ลูก
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้มันดีด
เสร็จแล้ว
ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หิวแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เสร็จไปอีกแล้วนะคะหนึ่ง
อ๋อ